สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Memew วันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ เป็น everyday look ของมิวนะคะ ก็คือลุคนี้นั่นเองลุคนี้แต่งตามได้ไม่ยากนะคะ ใครชอบลุคนี้นะคะ ก็สามารถแต่งตามได้ง่าย ๆ เลยนะทุกคน ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือเราจะเริ่มลงจาก Bobbi Brown นะคะ ตัววิตามิน base ตัวนี้นะคะ ก็คือจะช่วยให้หน้าเรานะคะ ชุ่มชื่นแล้วก็แต่งหน้าติดทนนานมากขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการบำรุงตัวแรกนะคะ ทุกคนก็ทาไปให้ทั่วหน้าเลยนะ ตรงไหนที่แบบคิดว่าอย่างมิวค่ะเป็นคนหน้าแห้ง ตรงไหนที่คิดว่า หน้ามันจะลอกอ่ะ ก็คือบำรุงไปเลย ตัวนี้ก็คือใช้แทนตัวบำรุงเลยนะคะ นี่ก็คือจะม้วนผมไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องวุ่นวายมาก ต่อมานะคะ เราก็จะลงเป็น eye cream นะคะ ตัวนี้ก็คือของ Himalaya นะคะ ตัวนี้ราคาถูกมากทุกคนราคา ถ้าจำไม่ผิดก็คือ129 บาทนะคะใช้จนจะหมดแล้วทาไปเลย ใครที่หน้ามันมิวไม่แนะนำให้ใช้นะทุกคน เพราะว่ามันจะเยิ้มได้ระหว่างวันนะคะ ก็คือมิวเป็นคนหน้าแห้งอ่ะ ก็เลยแบบต้องใช้ ไม่งั้นมันก็จะ crack ได้ระหว่างวันนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะของ NARS นะคะ ก็คือตัวนี้เป็น primer นะคะ แล้วก็มี SPF 50 PA บวกบวกบวกนะคะ ก็คือมิวอาจจะทาตัวนี้แทนกันแดดเลย แต่ก็จะใช้แค่วันที่แบบรู้สึกว่าต้องแต่งหน้าทั้งวันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ได้แต่งหน้าทั้งวันอ่ะ ก็ได้ใช้กันแดดธรรมดาทั่วไป ทุกคนแล้วตัวเนี้ยมันช่วยเบลอรูขุมขนนะคะ ได้แบบดีมากๆ แต่ส่วนตัวแอบรู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบมันจะอุดตันนิดนึงอะทุกคนต้องล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ต่อไปนะคะมันก็จะใช้ Pro Conceal นะคะ เรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะซื้อตามเพื่อนมาตัวนี้จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ก็ไม่น่าแพงน่าจะหลักร้อยนะคะ เอาไว้ลงใต้ตา ใครที่ใต้ตาดำมากๆทุกคนก็ต้องลงใต้ตาก่อนนะคะไม่งั้นคอนซีลเลอร์บางทีอ่ะมันก็จะกลบไม่มิดเนาะหรือว่าบางทีมันก็จะเกิดการเทาขึ้นได้ ทุกคนแต่ย้ำนะคะ ให้ลงเบามือสุดๆ เพราะว่าตัวเนี้ยถ้าลงเยอะอ่ะมันจะเหมือนผีกุ๊กกูอ่ะคือใต้ตามันจะช้ำเยอะขึ้นกว่าเดิม ต่อไปนะคะคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวเนี้ยของอะไรมิวจำไม่ได้ไม่แน่ใจแต่คือสี Custard 03นะคะ เดี๋ยวจะไป search แล้วเดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ทุกคนมันจะใช้นิ้วลงคอนซีลเลอร์นะคะเพราะรู้สึกว่ามันง่ายกว่า ก็จะโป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 ะไปเลย อย่างนี้ การใช้นิ้วอ่ะมันรู้สึกว่ามันสามารถแบบ control ปริมาณได้นะคะ ว่าแบบอยากเอาเท่าไหร่ แต่ถ้าสมมติว่า ใครสะดวกใช้แปรงก็ใช้แปรงก็ได้นะคะ เพราะว่าปกติมันก็ใช้แปรงบ้างบางที แล้วก็ tap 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 ไป ใครจะ tap ยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่า Mew จะ tap ให้จนถึงแบบบริเวณตรงข้างล่างตาเลย ซึ่งแบบบางคนบอกว่าจะไม่ให้ลงตรงนี้เพราะรู้สึกว่าจริงๆอะตาเรามันจะดำตรงนี้ แต่ว่า Mew รู้สึกว่ามันก็ดำทั้งหมดอะ <laughs> มันก็เลยแบบต้อง tap ให้ทั่วทุกคน ในความรู้สึกส่วนตัวนะ ต่อไปนะทุกคนคือ cushion Laneige นะคะ จริงๆ Mew อะใช้สีเขียว แต่ว่าเอาตัวสีชมพูมาใส่นะคะ เพราะว่ามันสวยดี แต่คือตัวเนี้ยมันจะมี2สูตรใช่ไหมทุกคน สูตรสีชมพูอ่ะก็คือสูตร glow ซึ่งแบบ Mew อะจริงๆเป็นคนหน้าแห้ง แต่เราก็รู้สึกว่าเออใช้สูตร glow แล้วแบบมันใช้ยากนะคะ กับเมืองไทยอากาศเมืองไทย แล้วก็สูตรสีเขียวอะค่ะ เป็นสูตร matte แต่ก็รู้สึกว่าเออไม่ได้ matte ขนาดนั้นนะทุกคนแบบเหมาะสมอะคือเหมาะแล้วกับเมืองไทยนะคะ อย่าง Mew หน้าแห้งอย่าง Mew ใช้สูตรสีเขียวอะก็ไม่ได้มีปัญหานะคะ ซึ่งแบบปกติอะถ้า Mew ใช้อะไรที่มัน matte มากๆอะหน้า Mew ก็จะลอกเป็นขุยๆ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ น้องดีมาก เนียนกริบสุดๆ ลืมบอกนะทุกคน Mew ใช้สี 23N นะคะ tap tap ไปทุกคนอย่าลงหนามากนะคะ ใครที่แบบถ้าใครที่มีรอยสิวก็เดี๋ยวไปใช้คอนซีลเลอร์ปิดแทนนะคะ เพราะว่าถ้าลงหนามากๆอ่ะมันจะ crack ระหว่างวันได้ ต่อไปนะคะแล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมนะคะ กลบไว้บริเวณสิวตัวนี้ก็คือเป็นสิวเยอะหน่อย เพราะว่าประจำเดือนมา ทุกคนก็คือ tap tap ไว้อย่างนี้นะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวก็เอาคอนซีลเลอร์ tap ใต้ตาอีกรอบหนึ่งเพราะว่า Mew เป็นคนตาดำถ้าแบบ tap รอบเดียวมันจะไม่อยู่อ่ะ จริงๆ ลงคอนซีลเลอร์ใต้ตาใช้พัฟ cushion ก็ได้นะมันจะให้ texture ที่รู้สึกว่า ปกปิดมากขึ้นอะแต่ว่าการที่มันปกปิดมากขึ้นอะมันก็จะแลกมากับการที่ มันหนาขึ้นเนาะ แล้วเวลา Mew ทาคอนซีลเลอร์นะคะ Mew ก็จะทาขึ้นไปแบบที่เปลือกตาเลย เกลี่ยๆไว้ที่เปลือกตาด้วย สีมันจะได้เสมอกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้แปรงที่มันหัวเล็กๆนะคะ ก็คือป้ายคอนซีลเลอร์ไปแล้วก็คือ Mew ไปสักคิ้วมา Mew ก็เลยจะกลบคิ้วทำให้มันเป็นทรงมากขึ้นนะคะทุกคน ก็คือจะวาดช่วงนี้ ตรงแบบบริเวณท้องคิ้วข้างล่างอ่ะทุกคนให้มันมีความคิ้วตรงมีความเกาหลีนะคะ ใครที่แบบรู้สึกว่าเออทรงคิ้วอ่ะยังไม่ถูกใจก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์วาดแทนได้นะคะ แล้วต่อมานะคะ ก็จะกลบสิวนะคะ ก็เอามือ tap tap ที่เราอะวางไว้ตอนแรกนะคะ ก็คือ tap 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 เบาๆนะคะ ให้มันกระจายตัวมากขึ้น ถ้าเรา tap แรงก็คือมันก็จะหลุดหมดนะทุกคน ค่อยๆเบาๆ ใครที่รู้สึกว่ามันยังไม่เกลี้ยงนะคะ Mew จะใช้แป้งนะคะ จุ่มคอนซีลเลอร์แล้วก็ tap ลงไปเพิ่มนะที่รอยสิว เขาใช้คำว่าจุ่มกันหรือเปล่า จิ้ม จุ่ม แตะ <laughs> โอเคเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะลงแป้งนะคะ ตัวนี้มิวใช้ของ Babalah นะคะ ซึ่งแบบปกติแล้วอะมิวก็จะใช้แป้งอะไรก็ได้แหละมิวใช้แบบไม่ซ้ำหลายหลายแบบมาก แต่คือวันนี้มี Babalah ก็ได้ใช้ Babalah แล้วก็รู้สึกว่า Babalah คุมมันได้ดีมากทุกคนขั้นตอนแรกนะคะมิวจะเอานิ้วอะเกลี่ยสภาพมิวเกลี่ยแป้งก่อนนะคะแล้วก็จะ tap บริเวณใต้ตาเป็นพิเศษ เพราะว่าเดี๋ยว ใต้ตาเราอะมันจะดำคล้ำระหว่างวันนะคะ ต่อมาเราใช้แปรงนะคะ ลงแป้งนะคะ ก็คือทำงี้ แล้วก็เคาะเคาะเคาะก่อน แล้วก็ปัดไปเลยให้ทั่วหน้า คนถ้าไม่ใช้แปรงลงอะเราทุกคนใช้อย่างอื่นลงอะมันจะทำให้หน้าค่ะ เกิดการ crack ระหว่างวันแล้วก็มันจะ finish look ผิวที่ดูหนามากกว่านะคะ แต่ว่าแล้วแต่ทุกคนสะดวกนะแบบว่าสะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลย ต่อไปที่เขียนคิ้วของ cosmetic นะคะ ตัวนี้ทุกคนการเขียนคิ้วนะคะ คือมิวอะสักคิ้วมาอยู่แล้วใช่ไหมมิวก็เลยจะเขียนเบาๆเหมือนแบบว่าเหมือนอยากให้คิ้วอะมันจะเป็นสีเดียวกับผมแล้วนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าถ้าคิ้วสีเดียวกับผมอะมันจะสวย ทุกคนมิวอะจะไม่เขียนคิ้วให้เสร็จเป็นข้างนะคะ ก็คือจะเขียนไปเลยสองข้าง แต่เวลาเขียนอะเราจะเขียนแค่ตรงปลายคิ้วท้องคิ้วนะคะ แล้วมิวก็จะวาดหัวคิ้วตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยหนึ่งเส้นนะคะ เห็นไหมทุกคนตรงเนี้ย หนึ่งเส้นขีดเดียวปุ๊บ แต่เราจะวาดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็วาดข้างบนแค่นี้นะคะ ต่อมานะคะ ให้ทุกคนใช้แปรงคิ้วนะคะ แบบเนี้ย ให้ใช้แปรงคิ้วว่าปัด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 นะทุกคน ใครที่ถามว่าแบบทำไมเขียนคิ้วแล้วแบบหัวคิ้วหนาจังทำไงให้มันบาง ก็คือใช้วิธีนี้แหละ ใช้แปรงในการวาดเรียบร้อย ต่อมาก็จะปัดคิ้วนะคะของ Etude นะคะ สี05ต่อไปนะคะลงอายแชโดว์นะคะ วันนี้มิวใช้ของ Charmiss นะคะ 401 นะก็คือเพิ่งซื้อมาเลยทุกคน ตัวนี้จะเป็นโทนสีชมพูนะคะ ข้างในเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะทุกคนเนื้อเขาอะเป็นโมจิ จะเป็นเนื้อแบบนุ่มๆหนึบๆอะว่าแบบนึก texture ออกไหม ตอนแรกนะคะ เราก็จะลงสีมิวจะลงสีนี้ก่อนนะคะ สีนี้ สีลงเป็น base ก่อน base ไปให้ทั่วเปลือกตาเลยทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ต่อมานะ ก็จะวาดตรงนี้นะคะ ใช้ base สีเดิมมาทุกคน ใช้ base สีเดิมลงไปให้ทั่วใต้ตาเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันจะมี glitter ผสมด้วยนิดนึงนะคะหน้าเริ่มสดใสขึ้นแล้ว ต่อไปมันจะใช้สีนี้นะคะ ทุกคนสีมันจะออกชมพูชมพูนิดนึงนะคะมันก็จะปาดมาแค่นี้นะคะ ปาดตั้งแต่ตรงนี้หัวตานะคะ ท้องตาแล้วก็มาถึงตรงปลายตานะคะ แต่ว่าจะไม่ปาดขึ้นไปข้างบนนะทุกคน จะปัดให้มันฟุ้งๆอยู่แค่นี้นะคะ ลากยาวไปให้ถึงหางตาเลยเรียบร้อย ต่อมาเราจะใช้ gel liner ทุกคนให้รู้สึกว่ามันได้ความธรรมชาติมากขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นของอันนี้ ของอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน ซื้อมาจากใน Shopee เดี๋ยวจะขึ้นชื่อแล้วก็ราคาไว้ให้นะคะจำได้ว่าแบบถูกมากๆ แล้วเห็นมีคนแนะนำมาเยอะนะคะมิวจะใช้แป้งจุ่มไปก่อนนะคะ แล้วก็จะใช้ฝ่ามันอะเกลี่ยสีนะทุกคนบางทีมันติดแบบติดแรงมาเป็นก้อนๆ มันจะทำให้เราเลอะนะคะ ขั้นตอนนี้มันจะยากนิดนึงนะทุกคนต้องจับตานะคะ แล้วก็เขียน เดี๋ยวขอใช้กระจกดีกว่า ทุกคนต้องเขียนให้มันชิดขนตานะคะ เขียนให้มันชิดขนตาไปเลย แล้วก็เขียนตั้งแต่หัวตานะคะโน่ ตามาแล้วหนึ่งข้าง ต่อมาอีกข้างหนึ่งนะคะทำเหมือนกันเลย เขียนตรงนี้ ให้ชิดโคนขนตานะคะ ตั้งแต่หัวตาเลย แล้วก็วาดออกมา ได้ละทุกคน ทีนี้ถ้ารู้สึกว่าอยากให้มันยาวขึ้นอีกนะคะ ก็เล็บอะ จิกๆตรงนี้นะคะ มันยาวได้มากนะทุกคน แต่ว่า อันนี้ถ้าใครยังแบบเขียนตามไม่คล่องอะใช้แบบปากกาก่อนดีกว่านะคะ หรือว่าเป็นแบบ ปากกาหรือดินสอดีกว่า ต่อไปนะคะเมย์จะใช้ Duo Brow นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นอายไลเนอร์กับที่เขียนคิ้วนะคะ น่าจะของน้องฉัดเนาะ ซึ่งปกติแล้วว่าจริงๆเมย์จะใช้ตัวน้องร้องไห้นะคะ ตัวนั้นนะคือดีมากของญี่ปุ่นแต่ว่ามันเพิ่งหมดไปยังไม่ได้ซื้อก็เลยแบบเอาตัวนี้มาใช้แทนตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าสีจะอ่อนกว่านิดหน่อย ตัวนี้นะคะก็จะมีด้ามเนี้ยมันจะมีสองสีทุกคน มันจะมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาลก็คือพกพาแล้วก็คือครบนะ ตรงนี้นะคะ ช่วงเกือบเกลือบกลางตา แล้วเราจะไม่เขียนสุดนะทุกคน ตรงปลายอะเราจะปล่อยให้มันเป็น ตัวเจลนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่ฟุ้งเนาะ เราก็ได้หางตาที่ยาวสุดๆแล้วนะทุกคน ต่อมานะคะ ลง glitter อันนี้ของอะไรไม่รู้อ่ะหน้าตาเป็นไงทุกคนสั่งมาจากใน Shopee นะคะ ราคาประมาณแบบหลักสิบอะจำไม่ได้อะถูกมากจำได้ว่าถูกมากแบบ40-50แล้วตัวเนี้ยเป็น glitter ที่ดีนะคะ รู้สึกว่าไม่ใช่ glitter ขี้ตาทุกคนมันจะไม่แห้งนะคะ แต่บางตัวมันจะแห้งแล้วก็เป็นคราบนะคะมันจะลงไปช่วงบริเวณใต้ตานะคะ กับกลางตานะ เดี๋ยวเราจะลงใต้ตาให้รู้สึกว่า มีถุงใต้ตาทุกคน ก็กลางตานะคะ ให้มันวิง อ่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะลงเพิ่มตรงบริเวณหัวตานะคะทำให้สร้างมิติทำให้แบบดูตาโตขึ้นเนาะ แต่ตรงหัวตาอย่าลงเยอะนะคะ ต่อมานะคะ พอลง glitter ตาตะลึงเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ลงแก้มนะคะมิวใช้ของ 4U2 นะคะ ตัวนี้สี S4 นะคะ ตัว brush เนี่ยเขาก็จะมี shimmer อยู่แล้วในตัวนะคะแล้วสีมันก็ค่อนข้างแดงมากทุกคน เวลาลงอะต้องระวัง ซึ่งเวลาลงนะคะ คือมิวลงไปแล้วเมื่อกี้แต่ลืมอัดคลิปนะ เดี๋ยวจะลงให้ดูใหม่นะคะทุกคน ก็มิวจะลงตั้งแต่บริเวณท้องตานะคะ ถึงโหนกแก้มนะคะมิวรู้สึกว่าลงแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าเบลคือมากขึ้นนะคะ เนี่ยเราก็จะลงพาดตรง กลางจมูกด้วยนะคะ ตอนลงเบานะทุกคนเพราะว่าสีมันเข้มมากน่าจะเสร็จแล้วทุกคนต่อมานะคะเราก็จะใช้ที่ดัดขนตานะคะแล้วก็ไฟแช็กนะทุกคนก็คือ ฟุบ ให้มันอุ่นๆนะคะมันขนตามันจะได้งอนๆนะคะ วิธีดัดอะให้มองลงนะทุกคนแล้วก็ค่อยหักมือขึ้นนะคะต่อไปมาสคาร่ามิวใช้ตัวนี้นะคะมาโจลิก้านะทุกคนตัวนี้มันเป็นไฟเบอร์ทุกคนมันจะทำให้ขนตาเราอะยาวขึ้นนะคะเหมือนต่อขนตาเราให้ยาวขึ้นเพราะว่ามิวเป็นคนขนตาน้อยเนาะใช้อันเนี้ยก็คือสะพรึงมากก็ปัดไปเลยนะคะ ปัดตั้งแต่โคนขนตาเสียดายที่เขาไม่มีสีน้ำตาลนะทุกคนเพราะว่า มิวชอบปัด ขนตาสีน้ำตาลมากเสร็จแล้วหนึ่งข้างเป็นไงขนตายาวสะพรึงไหม นี่แบบมิวเป็นคนขนตาสั้นมากนะทุกคนก็คือต่อได้ยาวขนาดนี้ก็คือสะพรึงมาก สุดๆเดี๋ยวไปทำอีกข้างก่อนเดี๋ยวกลับมาขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือลงลิปนะคะมิวจะลง LILYBYRED เบอร์06นะคะกับ Romance นะคะที่เป็นลิปกลอสเราจะลง LILYBYRED ก่อนนะคะ สีเนี้ยดีมากใช้แบบจนจะหมดแล้วอะ เป็นสีเดียวที่รู้สึกว่า ใช้จนจะหมดจริงแล้ว LILYBYRED ทุกคนมันทนแล้วก็แบบ กลบสีปากได้มิดมากอะ เลิศสุดๆเวลาทานะคะก็จะทาให้เกินขอบปากมานะทุกคน ใช้นิ้วเบน นิ้วเราสรรสร้างได้ทุกอย่างนะคะ ให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวเราจะทาให้มันเกินขึ้นมานิดนึง ต่อมานะคะลิปสกอตโรแมนซ์นะคะจะทำให้ปากเราน่าจูบ เมื่อเราทาตรงนี้ข้างบน ตรงกลางนะคะ ข้างล่าง ตรงนี้ ท้องอ้วนๆเสร็จแล้วแต่ลืมลงไฮไลท์เดี๋ยวกลับมาลงไฮไลท์ก่อนทุกคนไฮไลท์ใช้ของ Dior นะคะตัวนี้ก็คือมีสีมิวจะใช้สีขาวนะทุกคนสีขาว เอานิ้วอะลงตรงปลายจมูกนะคะกลางจมูก แล้วก็เอานิ้วเหมือนเดิม ลงตรงหน้าผากนี้นะคะ ให้หน้ามันเงาเงาเนาะ แล้วก็ลงตรงช่วงนี้ช่วงนี้สำคัญนะทุกคนตรง บริเวณปาก มันจะทำให้ปากเราดูเจอๆขึ้นเห็นไหม แล้วก็คางนิดนึงนะคะแล้วก็จะใช้สีนี้นะคะสีชมพูตรงนี้นะคะลงบริเวณแก้ม ตรงนี้ตรงโหนกแก้ม เสร็จแล้วเรียบร้อยก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้าง complete look แล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำอะไรหรือว่าถ้ามีใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ก็บ๊ายบาย